ก็ขอสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้เราก็กลับมาที่ Home กันอีกครั้งนะฮะกับการเปิดหม้อละโมบนะฮะว่าเราจะได้อะไรนะฮะ เราด้วยความว่าเราจะไม่ชักช้านะว่า <laughs> นี่นี่อุตส่าห์ได้ละโมบมาฟรี ยี่สิบห้า อันนะเราก็จะมาเปิดกันครับว่าจะได้ของดีหรือไม่มารุ้นกันเลยครับผม เออจัดไปหนึ่งอะไรอะไรโอ้ของกล้าครับเอาใหม่ฮะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอ้ยได้ชุดยามครับอ่า ตอบได้อะไรเอ่ยต่อไปได้เลยเอ่ย ได้สติกเกอร์อีกแล้วฮะเดี๋ยวดู rate ก่อนนะ rate เนี่ยมัน มีประมาณนี้เนาะมหาเทพนี่ได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะฮะราชาสองหายากห้านะฮะที่เหลือก็มีค่าประมาณนี้โอ้กูจะได้ดีกับเขาไหมเนี่ยแต่ว่าผมเชื่อว่าเราต้องได้ของดีครับ ผมเชื่อครับผมเชื่อเราต้องได้ของดีครับ เราต้องมีความเชื่อเป็นแรงบันดาลใจ นะฮะอีกหนึ่ง ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเลขนำโชค โอ้มานะฮะสิบเก้าสิบเก้าได้นำโชคอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ได้ของเขียวครับได้ส สเกตกางเกงในของกางเกงในเอ่อ กางเกงในสหรัฐมานะโอเคก็ถือว่าโอเคเอามานะอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้อะไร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  โอ้ได้ชุดยามอีกแล้วครับอีกนิดนึงได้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  โอ้ได้สเก็ตโปรไฟล์ครับอีกนิดนึงครับ ได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยโอ้ได้ได้ได้เหล็กไหลอีกแล้วอีกรอบนะฮะอือ โอ้ได้ชุดเออชุดกากี กากีใช่ไหมนะ ดีตรงไหนนะ อีกรอบนึงครับผม ได้มาชุดโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งได้อะไรมาเนี่ยอย่าขอดีขอดีขอดีหน่อยขอดีหน่อย เฮลมีโอ้ยแบบขอดีหน่อยครับผมอีกนิดนึง โอ้ได้สีเนี่ยมาได้สีเขียวมา อย่าได้ปีกอะ อันนี้ของกากของของปกติ อย่าได้ปีกกับตัวเองอย่าได้ปีกกับตัวเองไม่ให้กูอีกโอ้โหได้ skin อะไรมาเนี่ย นะเดี๋ยวต้องขอพรเทพเจ้านะขอให้ได้ของดีๆนะ เก้าอีกเก้าอีกเก้าหอยอีกเก้าอีกเก้าหม้ออีกเก้าหม้อนะ ขอของดีนะฮะ ว่าอะไรครับผมผมสาธุเลยฮะ อ่าเก้าหม้อสุดท้ายนะครับ อืม ทำไมกูได้จังวะได้เด็กสกอยเยอะจังเลยอ่ะ อีกนิดนึงนะ อ๋อ โอเคครับผมถือว่าโอเคครับได้ของม่วงติดตั้งอย่างไวครับโอ้โหยิ้มเลยยิ้มยิ้มแฉ่งเลยนะฮะ อีกนิดนึงได้อะไรได้อะไรได้อะไร โอ้ ได้วงแหวนครับโอเคครับผมสุดยอดไปเลยอีกนิดนึงนะฮะ ยิ้มยิ้มอุ้ยได้ skin เขียวโอเค ยิ้มยิ้มยิ้มอุ้ยปลื้มปิติโอ้โหได้โปรไฟล์โอเคโอเค อันนี้ของสีขาวได้โอเคมาได้อยู่ไม่ได้แย่อะไรอีกนิดนึงครับผม เอ้ยค้างค้างอย่างนี้แปลว่าอะไรได้ของสีฟ้ามา อะไรเนี่ยอันนี้ที่อะไรเนี่ยชุด <laughs> ชุดอะไรเนี่ย อ๋อชุดลายเหรอ <laughs> โอเค ได้ชุดพึ่งนะฮะ นิดนึงนะฮะได้อะไรมาเอ้ยค้างค้างอีกแล้วได้ของดีไหม เอาได้เหตุไหลมาไอ้เหี้ยนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะกับการเอ่อ กับการล่าไหละโมบนะฮะของเรานะเราก็จะ มาเล่นให้ดูนะฮะว่า ความมันของเราจะเป็นยังไงก็เรามารอติดตามชมกันเลยนะฮะ